นี่ค่ะทุกคนวันนี้ก็เข้าสวนมากับน้องแม่มนะคะ นี่มาตัดฟักกันไปไปไปตัดฟักกันดีกว่าค่ะทุกคน ไหนไหนไหน อ่ะ ก็เอาใบไม้ถูๆก่อนนะคะ ขนมันจะสากนะ อ่าได้แล้วหนึ่งลูกนะคะ หมดแล้วค่ะผักเหยียบเละเลย ตรงนอกกล้วยยังไงมีลูกตรงตรงเนี้ย
เอาตรงนี้ก่อน
เอาตรงนั้นก่อนเหรออ่ะอ่ะไปไปไปอ่ะตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตัดอ่ะ กรรไกรนี้มันไม่คม สู้อันเก่าไม่ได้ หมดแล้วผักเหยียบไปเลย ได้แล้วสองลูกนะคะ อืม ฟักอ่อนก็จะหวานอร่อยนะคะส่วนถ้าฟักแก่ที่เป็น อันขาวๆนะก็จะเก็บได้นานกว่าฟักอ่อน ข้อดีก็คนละแบบกันนะคะ เนี่ยกำลังกินเลย เอามะม่วงไปด้วยนะคะเดี๋ยวเอาไปยำ อืม นวลจันทร์ ทำไรลูก อะไรนวลจันทร์หืคุยดิคุยดิ เจ้านายมันมันรักเหลือเกิน แม่มนวลจันทร์ยิ้มให้น้องแม่มน่ะ มองอะไรอ่ะ
อกล่อง
ว่ามันกลายพันธุ์ละสิทีนี้
เอ้ยทำไมตูดแหลมอ่ะ
เฮ้ยมันยังไงมันกลายพันธุ์เหรอ
เฮ้ยมันอกล่องจริงๆแต่ว่าตูดมันแหลมแล้วก็มีสีด้วยเนี่ย
มาจาก อันนี้เม็ดเพาะนะ ใช่ไหมใช่เม็ดเพาะปะเม็ดเพาะมันก็จะกลายพันธุ์เนี่ย
ใช่ไหมเพราะ
ธรรมดาอกร่องมันก็จะลูกมันจะอ้วนนะคะแต่อันนี้มันจะออกแหลมๆแล้วก็มีสีด้วยนะอันนี้น่าจะกลายพันธุ์ละเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าสุกแล้วเดี๋ยวมาชิมดีกว่า ว่ากลายพันธุ์มาแล้วอร่อยยังไง น้ำเต้าก็หมดฤดูแล้วนะคะ กลับบ้านกันดีกว่าแล้ว ไปเถอะ ได้ฟักสามลูกมะม่วงลูกหนึ่งพอแล้ว เดี๋ยววันไหนจะกินเดี๋ยวค่อยมาเก็บมะม่วงสดๆ เก็บไปฮะ กิน
กระเจี๊ยบต้องตัดแล้ว
อืม จุ๊บเม่ง จุ๊บเม่ง นี่จะให้ดูโคกหนองนาที่น้องสาวขุดนะคะ ใหญ่เหมือนกันนะ แอ่งใหญ่ โคกหนองนา อืม น่ารัก จุ๊บเม่ง อืม กินหญ้าเหรอจุ๊บเม่งไม่สบายลูก จุ๊บแม่งนั่นมันยอดน้ำเต้าป่ะลูก เดี๋ยวถ้าแม่มึงเห็นข้าวแม่มึงด่านะ นอนทับยอดน้ำเต้าแม่มึงอะ ตรงอื่นมีเยอะแยะไม่นอนนอนทับยอดน้ำเต้าเลย ไปเหยียบของเขา